ก็ต้องกล่าวกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ war วันพฤหัสบดีระหว่าง AsOne กับ WhiteOwl เพื่อนบ้านแสนดีอีกแล้ว หลังจากรวมเซิร์ฟสองกับสี่มานะครับผมความวุ่นวายก็เยอะแยะมากมายไพศาลไม่มีสิ้นสุด <laughs> สนุกขึ้นเยอะเลยครับ คนเยอะขึ้นลันจินหนังคึกคักขึ้นนะ เดี๋ยวไปรอดูกันในเกมนะครับผมทาง AsOne ของเราไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะเนื่องจากคนยังไม่ค่อยโยกมานะครับเดี๋ยวรอคนค่อยๆหลั่งไหลเข้ามารวมกันนะ ตอนนี้เราก็สู้ต่อไปเคนจิโร่ <laughs> เจอกันในเกมครับ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ไวอาร์มันมีตัว H ด้วยเหรอวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วกูต้องอ่านว่าอะไรเนี่ย อ๋อฮาวหรือเปล่าวะ ที่แปลว่าไอ้คำรามอะนะ อ๋อ ไม่ดีไม่ดีไม่ดีแปลว่าขาวหอนเหรอ <laughs> ดูกันในเกมครับ ปาร์ตี้หลักทุกคนขึ้นมานะครับผมยกเว้นแทงนะ ถ้าแทงคิดว่าวิ่งตามไม่ทัน คุณบิน ถ้าวิ่งตามยังทันอยู่อย่าแตกขบวนโอเค เปิดเกมครับผมปาร์ตี้หลักวิ่งตรงไปข้างหน้าปาร์ตี้รองบินไปจุดขวาเลยปาร์ตี้รองบินไปเลยปาร์ตี้รองบินไปเลยโอเค ปาร์ตี้หลักซ้ายหันอ่าไป เราจะลอดไปข้างล่างเหมือนเดิมนะครับผม
ไม่ได้ผมลากลากฝั่งคุณเปรมคุณเปรมได้ฝั่งผมลากได้สองกอง
โอเคเราจะหลีกเลี่ยงมอนนะไม่โดนมอนนะเราจะไม่โดนมอนกันนะเราไม่ได้รวบมอนนะ
เออ เออ ลูกหมูลูกหมูลูกหมูมาลูกหมูลูกหมูมา
โอเคตามเบอร์แปดมาตามเบอร์แปดมาปาร์ตี้หลักตามเบอร์แปดมาไม่ได้เก็บมอนนะ
ที่เหลือที่เหลือเอาลากมาต่อเลย
ปาร์ตี้หลักลงมาปาร์ตี้หลักลงมารอคนก่อน
อาตีแล้วอาตีโยังยังไม่ต้องใส่
เหมือนเขาไม่ได้เก็บมอนบ้านเราบ้านเขาอ่ะทุกคนครับเข้ามอนบ้านเขาเลยร่วมมอนบ้านเขาก่อนร่วมมอนบ้านเขาก่อนเขาไม่ได้มาเก็บมอนบ้านเขา
เขาไม่เวทนะเขาไม่มาเวทโอเคเราก็วิ่งเลย
เขาไม่มาเวทเพราะเขามอนข้างบนทั้งหมดก่อนไม่เป็นไรเราเอามอนข้างล่างทั้งหมดก่อนโอเครวบมอนไว้ตรงกลางก่อนครับแล้วทุกคนเล่นก่อนเลยแท้งยังไม่ต้องเปิดตัวทองแท้งยังไม่ต้องกระโดดนอกนั้นสาด damage ครับตอนนี้ support ครับ support เข้ามาอ่าอย่าเพิ่ง support เออแทงเห็นเห็นไหมเห็นตัวเบอร์เจ็ดไหมแทงสามสองหนึ่งโดดไปที่คอขวดแทงโดดไปที่คอขวดแทงโดดไปที่คอขวด damage ทั้งคนครับเก็บมอน damage ทุกคนครับเก็บมอนเป็นหลัก
เอ๊ะ เรามา
damage ทุกคนครับเก็บมอนเป็นหลักฮิวฮิวไว้ฮิวไว้
เอาเลยเอาเลยเอาเลยก่อนก่อนตีเลย
มอนหมดหรือยังมอนมอนหมดหรือยังมอนหมดแล้วกลับจุดสี่มอนหมดแล้วกลับจุดสี่ปาร์ตี้หลักทุกคนกลับจุดสี่ปาร์ตี้หลักทุกคนกลับจุดสี่ยกเว้นแทงแทงถ้าคุณกลับมาไม่ได้คุณไม่ต้องกลับส่วน
ก่อนตี ขอแยกขอแยกเสร็จ
support ถ้าเห็นแทงคุณยังยืนอยู่คุณ heal tank ไว้ก่อนได้นอกนั้น damage ทุกคนกลับจุดสี่ครับใครหลุดออกมาแล้วกลับจุดสี่เลย
ไปไปขวาล่าง ขวาล่าง
ขวาขวาล่างเลยมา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 โอเคผมกำลังรวบมอนให้ผมกำลังรวบมอนให้อย่าเพิ่งตีมอนนะรวบมอนมาตรงกลางก่อนรวบมอนมาตรงกลางก่อนรวบมอนมาตรงกลางก่อนโอเคสวยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอดัมโกเมสเอามาเอามาเอามาให้หมดโอเคเห็นตรงเบอร์หนึ่งไหมเอามอนมาตรงเบอร์หนึ่งครับทุกคนมายืนตรงเบอร์หนึ่งอ้าวโอเคมอนมาอยู่ครบแล้วทุกคนสาด skill เก็บ ulti ไว้ก่อนนะเขายังไม่โถมเราเขาหายตัวไปไหนกันหมดวะ โอเคเก็บมอนให้หมดเก็บมอนให้หมด เอาให้หมดเลยครับเอาให้หมดเกลี้ยงพอมอนหมดแล้วขึ้นขอบนะ
รวบเลยรวบเลยรวบเลย
เอาขึ้นขอบครับเอ้ยมีธนูอีกหนึ่งตัวปาร์ตี้หลักหนึ่งสองสามสี่มาเก็บมอนธนูห้าหกเจ็ดแปดขึ้นขอบห้าหกเจ็ดแปดขึ้นขอบแค่หนึ่งสองสามสี่มาเก็บมอนธนูก่อน โอเคหนึ่งสองสามสี่เก็บมอนก่อนบอสกับมอนธนูเห็นไหมเหลือสองตัวส่วนห้าหกเจ็ดแปดขึ้นข้างบนนะครับห้าหกเจ็ดแปดทุกคนขึ้นข้างบนนะห้าหกเจ็ดแปดขึ้นข้างบนนะหนึ่งสองสามสี่ถึงเก็บมอนข้างล่างนะห้าหกเจ็ดแปดขึ้นข้างบนนะ
เขาเล่นหน้าเรานะ
โอเคมอนหมดทุกคนขึ้นข้างบนครับข้างบนเป็นยังไงบ้างพี่อาตี
หมอ แล้วหมอกู
สู้ไหวไหม
เล่นหน้าบ้านเราเล่นหน้าบ้านเราเยอะเยอะ
เยอะหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ่าปาร์ตี้หลักที่ขึ้นมาแล้วลองชนไปก่อนครับปาร์ตี้รองมาเติมก่อน
เขาอยู่บนหน้าบ้านเราเขาอยู่บนฝั่งหน้าบ้านเรา
ปาร์ตี้รอง โอเคบนฝั่งหน้าบ้านโอเครู้เรื่องปาร์ตี้หลักปาร์ตี้หลักทุกคนขึ้นมาชนก่อนครับปาร์ตี้รองมาช่วยปาร์ตี้รองมาเติมเลยพี่บนถัดบนแท่นพี่บนแท่น ปาร์ตี้รองมาเติมก่อนเลยเอ่อ damage ครับผมพวก assassin แล้วก็กระบี่นะครับแยกซ้ายแยกขวามาไล่ฆ่า sup ข้างบนครับมาไล่ฆ่า sup ข้างบนครับ เราโฟกัส sup ก่อนนะโอเคสู้ไหวปาร์ตี้รองมาสู้เลยสู้ไหวสู้ไหว คนเขา damage น้อยคนเขา damage น้อยเราสู้ไหว support เราเอาอยู่โคตรๆโอเคสู้ไปสู้ไปสู้ไปปาร์ตี้หลักไม่มีใครจอดับเลย support ทุกคนเก่งมากครับยัดต่อไปเรื่อยๆปาร์ตี้รองมาเติมเดี๋ยวนี้ปาร์ตี้รองพอมาเติมแล้วนะออกขวาล้อมเขาล้อมเขาเหมือนจ้องจะกินเหยื่อนะเหมือนจ้องจะกินเหยื่อนะล้อมเป็นปากนะล้อมเป็นปากนะโอเคนะเข้าใจตรงกันนะครับผม
เดี๋ยวไปเติม
โอเคโอเคคนเขาจะหมดแล้วคนเขาจะหมดแล้วดันไปตรงเบอร์หนึ่งแล้วทุกคนแทงแทงโดดได้เลยมีเวลาเล่นแทงสามสองหนึ่งโปรดจะทองแล้วโดดไปเลยเบอร์หนึ่งเห็นเบอร์ห้าไหมเบอร์ห้าโดดสวยเบอร์ห้าโดดสวยโคตรๆตามเบอร์ห้ามาตามเบอร์ห้ามาทั้งตี้หลักตี้รองมาเล่นตรงเบอร์ห้ามาเล่นตรงเบอร์ห้าเล่นเลยเบอร์หกเบอร์ห้าเบอร์หกเล่นเลยตีเขาให้แตกให้เขาถอยกลับไปให้เขาหางจุกตูดกลับไปตีเขาต่อตีเขาต่ออย่าหยุดตีเขาไปเรื่อยๆตีเขาไปเรื่อยๆอย่าไปหยองซัดเขาซัดเขาเห็นเบอร์หนึ่งกับเบอร์ห้าไหมเบอร์แปดตามมาเลยตามมาเลยโอเคเขาจะถอยลงบันไดแล้วเบอร์หกสวยมากตามเบอร์หกไปเลยทุกคนเดินตามมาเลย
เยอะอย่างนี้ เมื่อกี้บอสเกิดยังมีเวลาอยู่ค่ะ
support เดินตามมาเลยครับ support tank อยู่ตรงไหน support อยู่ตรงนั้น support เดินแนวเดียวกับแทงไปเลยพวกเขาไม่แรงพอที่จะโค่นเราทุกคนไม่ลงบันไดทุกคนไม่ลงบันไดเก็บแค่คนข้างบนพอไม่ลงบันไดไม่ลงบันได
อยู่แค่ข้างบน
โอเคถูกต้องพี่อาติใช่ครับตี้หลักตี้รองทุกคนอยู่แค่บนบันไดไม่ลงแล้วไม่ลงแล้วมารวมกันตรงกลางมารวมกันตรงกลางโอเคทุกคนเราจะเปลี่ยนแผนเราจะเปลี่ยนแผนปาร์ตี้รองไปสายฟ้าเขาปาร์ตี้หลักไปไฟเขา
บันได
รู้เรื่อง
เขาโอเค
เคลียร์นะโอเคเดี๋ยว
มาที่ลอง
อะไรนะ
มาบันไดบนนะไปไปที่หนึ่งนะ
เดี๋ยวสิบห้านาทีนะสิบห้าเออเอางี้สิบห้านาทีสิบวิทุกคนไปที่ขอบตี้หลักไปตรงขอบก่อนลงไปไฟบ้านเขาตี้รองไปที่ขอบก่อนลงสายฟ้าบ้านเขา
เอาไป
พอสิบห้านาทีแล้วถึงจะโดดลงโอเคไหมโอเคไหม
อ่าอ่า
อ้าวรู้เรื่องปาร์ตี้หลักทุกคนรวมตรงเบอร์แปดก่อนปาร์ตี้รองรู้เรื่องใช่ไหมครับปาร์ตี้รองไปซ้ายบนปาร์ตี้หลักมาซ้ายล่างรู้เรื่องนะ
เมื่อกี้มันมีมีอันนี้นะ มีสเกลจะมานะผมปิดเท้า
ไม่เป็นไรยอมเสียไฟบ้านเราไปก็ได้ถ้ามันจำเป็น ลองดูลองดูเสียงเอาปาร์ตี้หลักทุกคนครับตามเบอร์แปดมาแต่ยังไม่ลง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 โอเค
เตรียมตัวเตรียมตัว
รอเวลารอเวลา
ไป ไปไปไปจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งไปซ้ายบน
อีกสี่วิ อีกสี่วิอีกสี่วิลงลงตัวเลขลงลงลงเลยลงเลยตัวเลขสามสองหนึ่งโดดไปที่บอสเปิดตัวทอง support เปิดฮิวใหญ่ทุกคนเพิ่มพิภพจิตเหมันเพิ่มพิภพจิตเหมันบอสจะตายแล้ว
กดตัวนะกดตัวเลยกดตัวเลย กดตัวเลยกดเลยกดเลย
ulti
อ๋อ
ไปถึงบอส ulti เพิ่มพิภพจิตเหมันแล้ว
เขาเขา
ulti ulti เราโอ้เขาได้บอสไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนทุกคนค่อยๆถอยค่อยๆถอยไปบอสฝั่งบ้านเราค่อยๆถอยไปบอสฝั่งบ้านเรา
เร็วเร็วไปที่เรากดเลยกดเลย อีกนิดนึงจะได้แล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง
โอเคถอยไปบอสฝั่งบ้านเราถอยไปบอสฝั่งบ้านเราทุกคนถอยไปบอสฝั่งบ้านเราโอเคโอเคไม่แย่ไม่แย่เราได้ฆ่าคนเขาหนึ่ง wave คนเขาได้ไม่ไปเหยียบเราตรงอื่นโอเคเราได้ข้างบนแล้วมาเอาสายฟ้าต่อสายฟ้าบ้านเราต่อ โอเคปาร์ตี้หลัก
ที่เราไปไหนไปไหนทอนปาร์ตี้เราไปไหนไปจุดสอง
ปาร์ตี้รองกับไฟบ้านตัวเองปาร์ตี้รองกับไฟบ้านตัวเองส่วนปาร์ตี้หลักครับปาร์ตี้หลัก
ที่เราไปดับไฟตัวเอง ดับไฟตัวเอง
หนึ่งสองสามสี่ไปขวาบน
ขวาบน บนขวาบนเร็ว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 
หนึ่งสองสามสี่ไปขวาบนไปเอาไฟเราห้าหกเจ็ดแปดอยู่จุดสายฟ้าไว้หนึ่งสองสามสี่ไปขวาบนหนึ่งสองสามสี่ไปขวาบนหนึ่งสองสามสี่ไปเอ้ยเชี่ยทำไมบินงี้วะหนึ่งสองสามสี่ไปขวาบนครับผมห้าหกเจ็ดแปดตีบอสไป
ไป ตาม ไปมาเร็วเร็วเร็วเปิดแล้ว เอา สอง
ห้าหกเจ็ดแปดตีบอสไปหนึ่งสองสามสี่ไปขวาบนหนึ่งสองสามสี่ไปขวาบน
บอสบอสเริ่มหายไปสิบเปอร์แล้ว
ลงมาเวทเราจุด
เร็ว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 
โอเคโอเคหนึ่งสองสามสี่ตีขวาบนหนึ่งสองสามสี่ตีขวาบน
ไม่จุดสาม มาวะ เออสี่
เกมบอสเหลือแปดสิบเปอร์แล้ว
โอเคไม่เป็นไรเราได้สายฟ้าสุดยอดมากครับห้าหกเจ็ดแปดสุดยอดมากครับคุณเล่นตรงนั้นไปเลยแล้วเกิดคุณตายมาเติมขวาบนครับ
เร็ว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 เริ่มมา
ถ้าเกิดมาเติมขวาบนได้มาเติมขวาบนเลยครับเติมขวาบนได้เติมขวาบนเลยครับวันนี้เราได้สี่บอสครับวันนี้เราต้องได้สี่บอสแล้วครับ
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเร็ว
เราต้องได้สี่บอสสวยยอดครับสุดยอดครับไปรวมกันมาในหน้าบ้านเราไปรวมกันมาในหน้าบ้านเราไปช่วยปาร์ตี้หน่อยไปช่วยปาร์ตี้ลองผมหน่อยหนึ่งไปช่วยสี่ห้าหกเจ็ดแปดผมหน่อย
ได้ ได้ไปแล้ว เดินไปแล้วไปไหนต่อช่วย
ต่อหน้าบันไดหน้าบันไดบ้านเราหน้าบันไดบ้านเราทุกคนหน้าบันไดบ้านเราเฮ้ยเนี่ยเขากระจุกกันเต็มแล้วเขาจะถอยอย่าให้
ไปไหนต่อ เดินมาได้ไปบ้านเราได้ไปบ้านเรา
เราอยู่หน้าบันไดบ้านเราอยู่นะ
เขาถอย อย่าให้เขาถอยตีเดินขึ้นเลยเดินขึ้นเลยปาร์ตี้หลักปาร์ตี้รองเดินขึ้นเลยไล่
โอ้ยไปโถไป
ไล่ต้อนเขาต้อนเขาไปเรื่อยขึ้นเลยต้อนเขาไปเรื่อยต้อนเขาไปเรื่อย
เราเราออกมาก่อนก็ได้
ดราก้อนไอเคงั้นเหรอ โอเค
เริ่มเขาแหละ
ไล่ตุ๋ยเขาเขามีหนึ่งกองทัพอยู่ข้างหลังเห็นไหมทุกคนเบอร์สี่ตรงเบอร์สี่ตรงเบอร์สี่เขาโถมมาแล้วมีเพลิงพิภพไหมเพลิงพิภพได้เกิดเพลิงพิภพไปก่อนนะโอเคเจเจมาเอาใช้ไปใช้ไปทุกคนสู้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 ก่อนเลยสู้ก่อนเลยตอนนี้เราสู้ได้เราสู้ได้ปาร์ตี้รองมาเล่นด้วยนะปาร์ตี้รองต้องมาเล่นด้วยนะ
มาแล้ว มาเล่นหน้าบ้านเรานะมากระโดดมาเล่นหน้าบ้านเราเลย
ตอนนี้อยู่ข้างบนแล้วครับพี่
มาเล่นหน้าบ้านเราอ่ะมาเล่นบันไดหน้าบ้านเราอ่ะ
อยู่ข้างบนแล้วครับขึ้นมาข้างบนเลย
เลยโดดโดดขึ้นมาตรงกลางสี่เหลี่ยมเลยได้
เอาเห็นเบอร์หนึ่งไหมปาร์ตี้หลัก support ครับ support ตอนนี้อยู่เบอร์แปดแล้วนะ support ทุกคนต้องอยู่ตรงเบอร์แปดแล้วนะ support ทุกคนต้องอยู่ตรงเบอร์แปดแล้วนะ มีเวลาอีกสองนาทีจ่าย ulti ได้ ulti ไปเลยอย่าไปหยองสองนาทีครึ่ง ulti ขึ้นทันสองนาทีครึ่ง ulti ขึ้นทันยัด ulti ได้ยัดไปอย่าไปหยองอย่าไปหยองเดี๋ยวเราตี creep ต่อเราก็ได้ ulti ขึ้นเร็วแล้ว ulti ได้ ulti ไปเห็นตรงเบอร์เจ็ดเบอร์แปดไหมโดดไปให้เลยกว่านั้นอีกแทงคนไหนมีโดดนะครับโดดเลยไปอีกเราจะค่อยๆล้ำหน้าไปเรื่อยๆเราจะค่อยๆล้ำหน้าไปเรื่อยๆเหมือนค่อยๆเหยียบเข้าไปเรื่อยๆสวยงามมากสวยงามมากโอเคปาร์ตี้หลักปาร์ตี้หลักกลับมาก่อนกลับมาตรงกลางก่อนมาเช็คก่อนว่าข้างหลังเราโดนตุ๋ยไหมผมเห็นข้างหลังเราโดนโดนแน่ๆๆซาซาซานุ้ยซาอะไรเนี่ยโอเคหมด อ่าทุกคนมายึดกันตรงกลางไว้ ไอ้เหมียวครับทำหน้าที่ครับไอ้เหมียวบินหาเขาครับ ไอ้เหมียวครับบินหาเขาหน่อยครับผมว่าเขากรุ๊ปอยู่ตรงไหนนะฝากบินไปดูโซนหน้าบ้านเขาครับผมหน้าบ้านเขากับบันไดบนครับหน้าบ้านเขากับบันไดบนครับบินไปบินมาเจอกรุ๊ปเขาแจ้งผมเดี๋ยวผมบินโซนบันไดล่างทุกคนไม่ตามเบอร์แปดแล้วนะปาร์ตี้หลักและปาร์ตี้รองกรุ๊ปอยู่ตรงกลางครับปาร์ตี้หลักและปาร์ตี้รองกรุ๊ปอยู่ตรงกลางและตั้งขบวนแบบที่ผมเคยสอนเลยว่าแทงครับแทงยืนข้างหน้านะ support ยืนวงในนะส่วน damage ยืนล้อมรอบเผื่อเล่น
เออเขากำลังจะขึ้นเขากำลังจะขึ้น
ขึ้นตรงไหนครับ
เขากำลังจะขึ้นกลางหน้าบ้าน
ฝั่งบ้านเขาใช่ไหม
ตรงบ้าน
อยู่หน้าบ้านเขา
ฝั่งบ้านไหนครับไอ้เหมียว
ฝั่งบ้านเขาใช่ไหมพี่
เออบ้านเขา
โอเคครับ
เขาอยู่ข้างล่าง
เขาอยู่ข้างล่างเอ้าแทงครับผมแทงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนั่นน่ะเห็นเปล่าเห็นห้าหกเจ็ดหรือเปล่าห้าหกเจ็ดยืนดีมาก
เฮ้ยเฮ้ยมันมีบันไดล่างมีบันไดล่าง
เขาอยู่เขาอยู่จุดสอง
มันมีมันบันไดล่างตีหนึ่งตีหนึ่งเปลี่ยนหนึ่งเลยหนึ่ง
อยู่จุดสอง โอเค
ใหญ่ใหญ่ใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวน้อยเดี๋ยวน้อยประมาณ
โอเคโอเคเอาไปเล่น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 เราแยกกันเล่นเรื่อยๆส่วนตัวเลขครับเบอร์หกอยู่นั้นก็ได้เบอร์หกยืนตรงนั้นไว้ก็ได้ถ้าผมเห็นเบอร์หกเลื่อนรถเดี๋ยวผมแจ้งเองทีหน้ายืนไว้นะครับส่วนนอกนั้นครับปาร์ตี้หลักปาร์ตี้หลักมาเคลียร์ตี้ล่างหน่อยบันไดล่างหน่อยปาร์ตี้หลักมาเล่นบันไดล่างหน่อยครับปาร์ตี้หลักมาเล่นบันไดล่างหน่อย โอเค
เอ้ยเราเราเราไม่ต้องลงไปเรา
ไม่ต้องลงไม่ต้องลงถ้าเกิดเขาขึ้นมาเรารับน้อง
อยู่ที่หน้าประตูอยู่หน้าบันไดมาแล้ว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 
เรา อยู่บน เราเราเล่นข้างล่างเราเก็บ
โอเคโอเคเคลียร์คนไปผมกลับเข้าไปดูข้างในก่อนนะว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง โอเคข้างในมาแล้วปาร์ตี้หลักปาร์ตี้หลักกลับขึ้นมาเลยปาร์ตี้หลักกลับขึ้นมาเลยปาร์ตี้หลักกลับขึ้นมาเลยบันไดบนขึ้นมาแล้ว
เราเล่นข้างบน บันไดล่างมันมันมีอยู่
ไม่เป็นไรบันไดล่างอย่าไปหยองแล้วมาบันไดบนก่อนครับอีกสิบอีกอีกสามสิบวิก็เกิดแล้วอีกสามสิบวิก็เกิดแล้วตี้หลักตี้รองกลับมาตรงกลางแล้วตี้หลักตี้รองกลับมาตรงกลางแล้วปาร์ตี้หลักปาร์ตี้รองกลับมาตรงกลางแล้ว
มาตรงกลางมาขอขอขอไปตรงกลางแล้วขอตรงกลางแล้วขอตรงกลางแล้วเร็วเร็ว
โอเคปาร์ตี้หลักปาร์ตี้รองครับตรงกลางแล้วครับตอนนี้ครับผมปาร์ตี้รองทุกคน
เลยเลย
ulti ปาร์ตี้รองทุกคน ulti ปาร์ตี้รองทุกคน ulti พี่อาติสั่ง ulti พี่อาติ
โอเคสั่งตีเลยอันตีเพิ่มอันตีเพิ่มติดกดใช้เลยกดใช้เลยไปไป
โอเคปาร์ตี้หลักยังปาร์ตี้หลักยังปาร์ตี้หลักหนึ่งสองสามสี่
ไป
ulti หนึ่งสองสามสี่ ulti หนึ่งสองสามสี่ ulti หนึ่งสองสามสี่ ulti ปาร์ตี้หลักหนึ่งสองสามสี่ ulti ครับใส่บอสใส่บอสส่วนนอกนั้นเล่นรอบๆก่อนอย่าเพิ่ง ulti เอาห้าหกเจ็ดแปดเพิงพิภพจิตเหมันมา ulti ครับห้าหกเจ็ดแปดเพิงพิภพจิตเหมันมา ulti บอสมา ulti บอสห้าหกเจ็ดแปด ulti บอสโอเคเราได้บอสสี่ตัวครับสุดยอดมากครับทุกคน
เล่นต่อเลยเล่นต่อเลยเล่นต่อเลย
อ้าวทุกคนครับทุกคนครับ
ไม่ถือว่า
เราไม่เหนื่อยกลับบ้านครับ
เล่นเล่นต่อได้ใช่ไหมเพราะขอขา
จะเล่นไหมจะเล่นหรือกลับบ้านเป็นผมกลับบ้านนะไม่ต้องเหนื่อยแล้วเอาไงอยากเล่นไหมเอาถ้าอยากเล่นสู้ต่อไม่อยากเล่นกลับบ้าน
บ้านก็ได้เขายังได้คะแนนโกไม่เลยต้องแจก
เล่นเล่นต่อต่อได้เขาเขาแน่ตามทันแล้วเพราะเรา
อ๋อไม่เป็นไรผมพวกผมกลับบ้านเลยดิใครใครอยากเล่นต่อเล่นได้นะครับใครเหนื่อยกลับบ้านได้นะ
เล่น เล่นเล่น แน่
โอเค ผมพอนะผมพอนะเดี๋ยวไปดูสนามหลักดีกว่านะเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้สนามหลักเรายังไม่ได้บอลถ้าเกิดเขาได้บอลเขามีโอกาสตีกลับมานะโอเคต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับเดี๋ยวผมค่อยสรุปวอลนะเดี๋ยวผมมีคลิปก่อนขอบคุณทุกคนมากนะครับผมวันนี้เราได้สี่บอสเนี่ย <laughs> อย่าไปหยองเสียดายนะตรงบอสจุดเอ่อไฟบ้านเขานะครับผมเกมตัดสินใจว่าเราจะไม่ได้นะถ้าเกิดเกมตัดสินใจว่าเราได้คือเราได้นะครับผมเพราะเมื่อกี้คนเราเท่าๆกันนะถูกต้องไหมทุกคนไม่เป็นไรครับทุกคนทำดีมากนะครับขอบคุณมากครับผม
เกมมาเล่นหน้ามันเดินมาครั้งแรกเลย
โอเค อ่า กิลวอร์ระหว่าง เอส วัน และก็ WhiteOwl จบลงแล้วนะครับผมติดตามใหม่วันเสาร์นะครับไม่รู้ว่าผมจะว่างอัดคลิปหรือเปล่านะเนื่องจากไม่อยู่บ้านนะครับผม
ขาด
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
เยอะเลยแต่ว่าไม่ได้
สวัสดีครับ
แล้วผมว่า